ผมชวนคุยต่อแบบนี้เอาเป็นโผครม.
ครับ
นะครับมาตั้งก่อนผมต้องดอกจันให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังไว้แบบนี้นะครับบอกว่าเป็นโผแล้วผมจะใช้คำว่าว่าที่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ
เป็นท่านนี้นะครับเป็นภาพจากไอลอนะครับไอลอเนี่ยเขาทำกราฟิกขึ้นมาพูดถึงความเชื่อมโยงของว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมนะครับคนนี้นะครับ ไอลอบอกไว้แบบนี้ว่าตำรวจบุรีรัมย์ อดีตลูกน้องสวสีน้ำเงินจ่อนั่งรมว.ยุติธรรมคุม DSI นะครับก็เท่าที่เรารู้ชื่อเนี่ยคือคุณชาญชัย
ครับ
นะครับเป็นนายตำรวจ
ครับ
นะครับแล้วก็รับราชการเขาบอกว่าอยู่ในโซนบุรีรัมย์นั่นแหละเป็นผู้การจังหวัดนะแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับสภ.ต่างๆนะครับ
ครับ
ไอลอพยายามจะเชื่อมโยงว่า ท่านชาญชัย กับคุณชัฐวัฒน์เนี่ยเคยเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชากันมาก่อนนะครับและพยายามเชื่อมโยงว่าก็นี่ไงสวสีน้ำเงินกับคนที่จะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมเนี่ยก็อยู่ในเครือเดียวกันในฐานะตำรวจครับท่านคำรบครับมีข้อมูลไหมนะครับคุณชาญชัยคือใครท่านชาญชัยคือใครครับ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยท่าน ชาญชัยเนี่ยท่านรองชาญชัยเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าความจริงเราไปพลิกดูประวัติเดิมเนี่ย ท่านเนี่ยรับราชการมา ในบุรีรัมย์ เกือบทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่เป็นรองสารวัตรนะผมเท่าที่ดู
ครับ
ลองบรรจุครั้งแรกอาจจะอยู่ที่ประทาย
ครับ
ของ นครราชสีมา
ครับ
แล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็ย้ายไปเป็นรองสารวัตรที่สภ.เมืองบุรีรัมย์หลังจากนั้นก็ไปเป็นสารวัตรสอบสวนไปเป็นสารวัตรอะไรต่างๆในบุรีรัมย์จากอำเภอโน้นไปอำเภอนี้จนเป็นผู้กำกับอำเภอนั้นอำเภอนี้ในบุรีรัมย์ผมยังไม่แน่ใจออกจากบุรีรัมย์แล้วจะไปไหนถูกเปล่า
ครับ
<laughs> จนเป็นผู้การบุรีรัมย์
<laughs> ครับ
ผมคาดว่าน่าจะประมาณเกือบ30 ปีที่ท่านอยู่ที่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์อย่างเดียว30 ปี
จนเป็นรองสารวัตรก็คือนายร้อยนะ
ครับ
จากนายร้อยถึงนายพลนะ ท่านอยู่บุรีรัมย์ตลอดวนไปวนมาจากอำเภอนั้นอำเภอนี้อำเภอนี้อำเภอนั้นนะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แน่นอนว่าในวงการตำรวจอ่ะผมดูแล้วน้อยมากที่จะมีอย่างเงี้ยนะ
ผมถามในฐานะนายตำรวจนะครับ
ครับ
มีไหมคนที่รับราชการระดับนี้คือตั้งแต่เป็นนายร้อย
ครับ
จนถึงเป็นนายพลน่ะพูดง่ายๆนะครับอยู่ในจังหวัดเดียว
แทบจะหาไม่มีนะ <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมีบ้างก็เช่นเพิ่งจะย้ายไป อย่างสักไปเป็น รองไปเป็นสารวัตรไปเป็นผู้กำกับจากผู้กำกับแล้วก็ไปเผอิญไปรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนั้นก็เลยอยู่กันต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แต่ประเภทไปอยู่ตั้งแต่เป็นนายร้อยจนถึงนายพลเนี่ยนะจังหวัดเดียวแล้วไม่ไปไหนเนี่ยผมเพิ่งเห็นคนท่านเนี่ยนะ
อืม อืม โอ้โฮ
เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยไอ้ถามว่าแนบแน่นกับผู้ยิ่งใหญ่ในจังหวัดนั้นหรือเปล่าเนี่ยคงไม่ต้องบอก
ครับ
<laughs> นะครับว่าท่านก็คงจะต้องใกล้ชิดเข้านอกออกในได้เป็นอย่างดี
อ้อ โอ้
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าในตาม ตามเขาเรียกตามที่ไอรอเขาตามไอรอทำเพราะท่านเป็นจนถึงผู้การก็แต่ท่านก็เป็นรองผู้การบุรีรัมย์
ตามประวัตินะ ตามประวัตินั่นแหละฮะ ครับ
ตอนช่วงท่านเป็นรองผู้การบุรีรัมย์ก็มีท่านชัตวัฒน์ท่านก็เป็นผู้การ
ครับ
เพราะนั้นก็เหมือนกับลูกพี่ลูกน้องกันก็
อา
ไล่ตามกันมาก็มองเห็นเพราะท่านชัตวัฒน์เองเนี่ยท่านเองท่านก็อยู่บุรีรัมย์มายาวนานเหมือนกันนะตั้งแต่เป็นผู้กำกับก็อยู่กันมาเพราะนั้นเขาก็สืบสาว
ครับ อืม
ในการรับราชการกันมา
ครับ
รู้จักมักจีกันทั้งท่านชัตวัฒน์ท่าน
อืม
ชาญชัยและทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในบุรีรัมย์ด้วย
ครับ อืม
ผมว่าก็คงเชื่อมโยงกันไปหมด
ครับ
ครับ
อ่ะผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อแบบนี้คือมันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ปิดบังอะไรคือ search ในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะเจอเพราะว่ามันเป็นเกียรติยศแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์
ครับ ครับ ครับ
ของพวกท่านเหล่านี้เลยนะครับ อย่างเช่นคุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็เป็นผู้การจังหวัดณช่วงนั้นเนี่ยก็มีคุณชาญชัยเนี่ยเป็นรองผู้การจังหวัด
ครับ รองผู้การ ครับ
ก็ ในสายบังคับบัญชาคือคุณชัยธวัฒน์ซึ่งเป็นสว
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาได้ไหมฮะที่ถูกกล่าวหาด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ใช่หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา
หนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเป็นสวสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
เคยเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณชาญชัย
ใช่
ผมเข้าใจถูกไหม
ถูกต้อง
โอ้โหเขาดูรู้จักกันหมดเลยนะ
ก็รู้จักกันหมดแน่นอนเพราะว่าและยิ่งบอกว่าเป็นตั้งแต่คุณชาญชัยเป็นตั้งแต่ อะไรรองสารวัตรเป็นผู้กำกับ
ครับ อืม
เผลอๆที่เราเห็นเนี่ยแค่รองผู้การกับผู้การแต่จริงๆตอนสัตวัฒน์เขาเป็นรองผู้การนะผู้
ครับ
ชาญชัยอาจจะเป็นผู้กำกับผมว่ารู้จักมากกี่กันยิ่งเป็นยี่พวกนี้เป็น10 ปีทั้งนั้นแหละ 20 ปีครับ
ครับ โอ้ผมถามได้แบบนี้ก่อนที่จะไปต่อคือในแวดวงตำรวจต้องถามย้ำนะ ไม่ค่อยเคยมีใช่ไหมคือเป็นนายร้อยมาอยู่ยันนายพลในจังหวัดเดียว
น้อยมากครับน้อยมากเท่าที่จริงๆเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยยังไม่เคยมียกเว้นพวกที่อยู่กรุงเทพนะถ้ากรุงเทพเนี่ยถือว่าหนึ่งจังหวัดใช่ไหม
อืม อะฮะ นครบาลนะ
นครบาลแต่ต้องหนึ่งกองบัญชาการเนี่ยอาจจะอยู่โรงพักนั่นโรงพักนี้จนถึงเป็นผู้การเนี่ยมี
ครับ ครับ
แต่ถ้าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
แล้วโดดโดดจนขึ้นเป็นผู้การเนี่ย น้อยมากเพราะอย่างน้อยสุดพอไปเป็นขึ้นเป็นสารวัตรอาจจะโยกไปจังหวัดโน้น
ครับ อา ครับ
ไปขึ้นไปเป็นสารวัตรที่บกกมั่ง
อืม
แล้วก็โยกกลับไปกลับมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างเงี้ยครับแต่เดียวๆอยู่ในจังหวัดโดดๆเนี่ย
ครับ เออ ครับ
น้อยมาก
เออเพราะว่าผมเคยฟังรุ่นพี่ที่เขาติดตามทำข่าวตำรวจเนี่ยก็บางทีบางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยากเข้านครบาลกัน
ครับ
นะหรือว่าก็ไปอยากประจำภาคนู้นภาคนี้ก็จะวนไปทั่วประเทศแหละ
ครับ
แต่ว่าแบบเนี่ยไม่ค่อยเจอนะพอไปไล่ดูประวัติศาสตร์เกียรติยศของพวกท่านเหล่านี้ก็เพิ่งเคยเห็นถูกต้องไหมครับเอาผมถามแบบนี้ถ้าอ่านคือทำไมถึงต้องอยู่ในจังหวัดเดียว
ครับ ครับ
อยู่ตลอด 20-30 ปีครับ
คือผมว่ามันต้องถูกคอกัน
ครับ
อย่างน้อยๆเขาเรียกว่าบ้านใหญ่ในจังหวัดนั้น
ครับ
คือต้องยอมรับว่าสังคมเมืองไทยเราเนี่ยมันมีบ้านใหญ่อยู่นะและบ้านใหญ่นี่ก็จะมี
อือฮึ
connection กับข้าราชการใน จังหวัดนั้นๆ
ครับ
คือทั้งตำรวจและฝ่ายปกครองเนี่ยก็คือเป็นข้าราชการหลักที่พวกบ้านใหญ่เนี่ยเขาต้องการที่อยากจะ
อือฮึ
เข้าไปสัมผัสด้วยเข้าไปมี connection ด้วยและขณะเดียวกันตำรวจหรือว่าข้าราชการฝ่ายปกครองตำรวจเองก็
ครับ
อยากจะเข้าไปหาเขาด้วย
ครับ
บางส่วนนะ
อา
ก็มันก็สมยอมทั้งสองฝ่ายเพราะนั้นถ้าสมยอมสองฝ่ายก็ บางครั้งข้าราชการก็เข้าไปพี่นอกพี่เทาเขายอมยินดีรับใช้เขา
อา
นะครับไอ้บ้านใหญ่ก็ ช่วยจัดแจงวิ่งเต้นให้อะไรให้เนี่ยประมาณก็
อืมอืม อืม
แค่ว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะนั้นถามว่าความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันก็ต่างตอบแทน
อืม อืม
นะครับต่างตอบแทนกันนะครับบางคนได้ดีได้ดีมาก็ถือว่าเป็น เขาเรียกเป็นคนในบ้าน
ครับ
คนในบ้านเขาถือ
โอ้คำนี้นะ
เขาใช้คำว่าเป็นคนในบ้านอย่างเงี้ย
ครับ อ่ะผมชวนคุยคุณผู้ชมคือถ้าพูดกันแบบการเมืองไทยก็ต้องพูดแบบ real politics เลยคือหมายความว่าเวลามีโผตำรวจกันเนี่ย
ครับ
ผู้การจังหวัดนะหรือแม้แต่ผู้กำกับนะครับคุณผู้ชมถ้าบ้านใหญ่ในจังหวัดไหนๆอ่ะไม่โอเคไม่อนุมัติเนี่ยคุณก็ไม่ได้เป็นหรอกจริงไหมมีแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ถูก คือส่วนใหญ่บ้านใหญ่เนี่ยก็อยากจะแสดงบารมีของบ้านใหญ่
อืม
เวลาอย่างผมตำรวจผมผู้ว่าเนี่ยนะ
ครับ
ก็พยายามจะไปหาคนของตัวเองไปดึงที่มาเขาเรียก มาลงตำแหน่ง
ครับ
เพราะอย่าลืมว่า บ้านใหญ่ที่ต้องการเนี่ยคือต้องการเลือกตั้ง
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยนะในบ้านเราเนี่ย ตำรวจกับ
มหาดไทย
มหาดไทยเนี่ย
ครับ
เป็นหัวใจเลยถ้าคุณคุมสองหน่วยนี้ได้นะ
อืม ครับ
ไอ้กระเรียกกระบวนการเลือกตั้งคุณจะเอาซ้ายเอาขวาเอานายกนายขอนายอะไรคุณสามารถเครื่องควบคุม
อืม
control ได้
ครับ
เอางี้แล้วกันเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไอ้
อืม
แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นของบ้านใหญ่จริง
ครับ
ไอ้ฝ่ายโน้นที่จะมาลงไปเลือกตรงโน้นนี่ไอ้นี่ก็ไปตั้งด่านมั่งบล็อกมั่งอะไรมั่ง
อืมอืมๆ
ไอ้นั่นก็ไม่มี
ครับ
หาเสียงไม่ได้หรอกถูกไหมแต่ขณะเดียวกันฝ่ายตัวเอง
อือฮึ ครับ
นะไอ้กลางคืนกลางค่ำคืนจะไปหมาหอน
อาๆ
อำเภอโน้นหรือว่าหมาหอนตำบลนี้ก็ปล่อยมันหอนยันเช้าอะไรเงี้ยไอ้เจ้าหน้าที่ก็
ครับ เออ
มาหอนตรงนี้
ครับ
ไอ้ก็ไปตั้งด่านที่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เกื้อหนุนกันแบบนั้นนะ
อา แหมคุณผู้ชมถ้าใครเป็นแฟนรายการที่ติดตามอยู่ต่างจังหวัดอาจจะเห็นภาพนี้ชัดคือ สำคัญมากๆนะมหาดไทยกับตำรวจคุณผู้ชมลองคิดภาพตามครับเวลาทำหนังสือนู่นทำหนังสือนี่นะตำรวจมหาดไทยเกี่ยวข้องหมดนะครับกรุงเทพเนี่ยอาจจะเห็นภาพไม่ชัดถ้าใครเป็นแฟนรายการแล้วดูอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าเป็นคนในกรุงเทพหรือแม้แต่หัวเมืองนะแต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเป็นกลไกที่สำคัญมากดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพในทางการเมืองว่าเวลาเห็นโผตำรวจทีโผผู้ว่าทีเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ฝ่ายการเมืองเนี่ย มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
ครับ
นะครับจนมาถึงที่มาว่าถ้าสมมุตินะครับได้ชื่อนี้นะคุณชาญชัยนะครับที่รับราชการอยู่ในบุรีรัมย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมในมุมมองของคุณคำรบคิดว่า ประเด็นในเรื่องของคดีฮั้วสวจะไปแนวทางไหนครับ
ก็ผมคิดว่าเขาคงต้องพยายามที่จะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรแทรกแซงคดี
ครับ
นะแทรกแซงคดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าผมก็ฝากบอกคุณชาญชัยในฐานะเราเป็นตำรวจด้วยกันคุณก็รู้
ครับ
นะว่าวิธีการที่คุณจะแทรกแซงนะมันก็อาจจะได้ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าคุณจะไปกล้าบ้าบิน
ครับ
แบบว่าตอบแทนบุญคุณถวายหัวโดยคุณไม่คำนึงถึงความผิดถูกอ่ะคุณจะต้องรับผิดชอบเมื่อทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว
โอ้
นะตรงนั้นนะทุกอย่างมันจะมี digital footprint อยู่ตลอด
ครับ
การที่เขาสอบสวนโดยเฉพาะคณะชุด26ก็ดีทาง DSI ก็ดี
ครับ
ที่เขารับเป็นคดีพิเศษ
อืม
DSI ที่เขาทำเนี่ยนะครับไม่ใช่เขาทำโดดๆนะเพราะเขามีคณะเขามีอัยการมาร่วมเป็นพนักงานสอบสวนด้วยเขาก็ทำกันแบบมืออาชีพเขามีการบันทึกข้อมูลกันอย่าง
ครับ ครับ อืม
เป็นระบบนะแล้วก็ในชุด26เองเนี่ยเขาก็มีการบันทึกข้อมูลกัน
ครับ
นะอย่างเป็นระบบเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่จะไป เขาเรียกแทรกแซงหรือว่าให้ไปบิดนู่นบิดนี่
ครับ
นะถ้าคุณ ไปบิดซะจนอะไร ไปบิดซะจนไอ้เกินมือนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะลวกมือคุณเองต้อง
โอ้โฮ
ขอเตือนไว้นะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกัน ผมเชื่อว่านะครับ พรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคประชาชนที่เราฝากความรับผิดชอบกับท่านไว้เนี่ยนะ
ครับ อา ครับ
รวมทั้งพรรคเพื่อไทยที่จริงๆท่านก็จับเรื่องนี้มาแต่ต่อต้นเหมือนกัน
ครับ
ท่านก็คงรู้เต้นสนกลในว่ามันจะมีความระแวดระวังยังไงเขาก็คงต้องเฝ้าดูติดตามอีกส่วนหนึ่งเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะไปทะเลอทะล่าไปทำโดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่ดู
ครับ อืม
ตามาตาเรือเนี่ยผมว่าก็คงต้องมีคนคอยท้วงติงบางส่วน
ครับ เออ
และขณะเดียวกันนะครับ การ ความผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมี อะไร กฎหมาย
ครับ
นะเอาผิดอยู่157เนี่ยมันอายุความมันอีกนาน
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยถ้าคิดจะทำ
สำนักข่าว TODAY MakeTomorrowTODAY